ค่ะคุณจิรชตาคุณพรวดีคะการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกของไทยนอกจากจะเป็นการเปิดโอกาสสำคัญหลายอย่างหลังจากที่โลกของเราผ่านพ้นการระบาดของโควิด -19 มานะคะแน่นอนว่ายังทำให้ไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสเป็นเวทีสำคัญในการพบปะกันของบรรดาผู้นำโลกจำนวนมากด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะที่การประชุมระดับผู้นำได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบรรยากาศเช้านี้ต้องบอกว่าการรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างเข้มงวดนะคะโดยเฉพาะเมื่อบรรดาผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษของทางการไทยทยอยเดินทางมาถึงค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำการด้านนอกศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อคอยตรวจตรารถที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวด ขณะที่ด้านในมีเจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระสื่อมวลชนที่ทยอยเดินทางมาตั้งแต่เช้าเช่นกันซึ่งการรักษาความปลอดภัยในวันนี้เข้มงวดเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากว่ากำหนดการวันนี้มีการประชุมระดับผู้นำนัดแรกและมีสื่อมวลชนทั่วโลกมารายงานข่าวจากที่ศูนย์สื่อมวลชนเป็นจำนวนมากตั้งแต่เช้าเช่นกันซึ่งทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าบรรยากาศวันนี้คึกคักกว่าทุกวัน ตั้งแต่ก่อน 9 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรอต้อนรับบรรดาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่ทยอยเดินทางมาเข้าร่วมการประชุมอย่างอุ่นหนาฝาคั่งทั้งจาซินดา อาร์เดนนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นประธานจัดการประชุมเอเปกครั้งที่แล้วในปี 2021 ซึ่งขณะนั้นยังเป็นการประชุมผ่านระบบทางไกลนะคะทำให้การประชุมที่ไทยนัดนี้เป็นการประชุมที่บรรดาผู้นำเขตเศรษฐกิจได้พบปะกันซึ่งหน้าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี สำหรับการประชุมเอเปกในวันนี้ในช่วงเช้าเป็นการประชุมอย่างไม่เป็นทางการในระดับผู้นำค่ะว่าด้วยการเติบโตอย่างสมดุลครอบคลุมและยั่งยืนซึ่งเป็นประเด็นหลักของการประชุมเอเปกในครั้งนี้ หลังจากนั้นจะมีการหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างผู้นำกับแขกของประธานในหัวข้อการส่งเสริมการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืนระหว่างเขตเศรษฐกิจเอเปกกับคู่ค้า และในช่วงบ่ายจะมีการหารือระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก ส่วนเย็นวันนี้เวลา 17:30 น.ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและคู่สมรสจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ขณะที่เมื่อวานนี้คณะของสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนเดินทางถึงไทยโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้การต้อนรับก่อนที่ผู้นำจีนจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกับฟูมิโอะ คิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในช่วงค่ำ ส่วนมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบียเสด็จพระราชดำเนินถึงไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเฝ้ารับเสด็จหลังเสด็จพระราชดำเนินเยือนเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ และการเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งนี้พระองค์มาในฐานะแขกพิเศษของทางการไทยค่ะเนื่องจากว่าซาอุดิอาระเบียไม่ได้เป็นสมาชิกเอเปก นอกจากนี้คามาลา แฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐ พร้อมด้วยดัก เอ็มฮอฟสุภาพบุรุษหมายเลข 2 เดินทางถึงกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ครั้งที่ 29 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเช่นกันนะคะ ในฐานะผู้แทนของโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมการประชุมด้วยตนเอง ถัดจากภารกิจการเข้าร่วมการประชุม APEC คณะเจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าแฮร์ริสมีกำหนดจะเดินทางไปที่ปาลาวัน เกาะซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศยอดนิยมของฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายนนี้ โดยเกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ในทะเลจีนใต้ค่ะ ใกล้กับหมู่เกาะสแปรตลีย์ในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ ซึ่งการเดินทางเยือนของแฮร์ริสที่กำลังจะเกิดขึ้น จะทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สุดของทางการสหรัฐนะคะ ที่เดินทางไปยังพื้นที่ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับหมู่เกาะพิพาทดังกล่าว
Together, we sent a clear message to President Putin.
ขณะที่เมื่อวานนี้แอนโทนี บลิงเคนได้เปิดการแถลงข่าวที่การประชุม APEC โดยกล่าวถึงประเด็นข้อตกลงที่รัสเซียยอมลงนามเปิดทางให้ส่งธัญพืชผ่านทางทะเลดำได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งระบุว่าแม้ว่าท่าทีดังกล่าวของรัสเซียเหมือนจะสะท้อนว่ารัสเซียรับทราบถึงจุดยืนของนานาประเทศจากเวที G20 ที่ต้องการให้คลี่คลายความขัดแย้งแล้ว แต่ว่ารัสเซียกลับยกระดับความตึงเครียดขึ้นมาอีกด้วยการเปิดฉากระดมยิงขีปนาวุธเข้าใส่ยูเครนซึ่งบลิงเคนยังระบุด้วยค่ะว่ารัสเซียเป็นฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบ จากกรณีที่มีขีปนาวุธไปตกในโปแลนด์จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คน นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยังกล่าวถึงสถานการณ์ในเมียนมาที่เพิ่งมีการอภัยโทษให้ผู้ต้องขังจำนวนมาก ซึ่งบลิงเคนระบุนะคะว่ายังไม่สามารถตีความถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของรัฐบาลทหารเมียนมาจากท่าทีที่ว่านี้ได้ค่ะ ในมุมหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้มีหลายฝ่ายประเมินว่าการประชุมผู้นำเอเปกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยจะถูกบดบังจากหลายๆปัญหาที่รุมเร้าโลกของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นสงครามในยูเครนหรือแม้แต่ความตึงเครียดอื่นๆอย่างเช่นการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือไม่ต่างจากการประชุม G20 ก่อนหน้านี้ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียนะคะแต่ว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหารือของบรรดาผู้นำชาติต่างๆก็น่าจะสะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วนะคะถึงความสำคัญแล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการประชุมครั้งนี้ค่ะคุณจิรชตาคุณพรวดีคะ
ค่ะขอบคุณ